สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเมื่อท่านกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดเลือกทั้งหมดเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะไม่พลาดชมข่าวสารดีๆเหมือนดังเช่นคลิปนี้ครับ วันนี้ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมีเรื่องมาเตือนพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านที่มาชมคลิปช่องโชคดีดอน ยูทูบ ครับ วันนี้กระทรวงการคลังก็ได้แจ้งข่าวให้พี่น้องทุกคนได้รับทราบ นะ พี่น้องทุกคนที่กำลังรอลงทะเบียน เเราชนะ นะครับเพื่อรับเงินเยียวยา เจ็ดพัน สามพันห้าร้อย สองเดือน สามพันห้าร้อย มีนา สามพันห้าร้อย กุมภา สามพันห้าร้อย มีนานั้นนะครับ ต้องระวังหนึ่งสิ่งนะครับ ถ้าไม่ระวังพลาดได้นะครับ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียด ก็ขอโฆษณาประชาสัมพันธ์ด้วย ยี่สิบแปด มีนาหกสี่ครับขอเชิญพี่น้องทุกคนทุกท่าน ชม เอ็ม วี และฟังเพลงเพราะๆเจ้าไปยามอ้ายจนร้องโดยดอนพรบำเพ็ญนะครับ จะเอามาเผยแพร่คลิป ที่ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ รอฟังและชมมิวสิกวิดีโอไปพร้อมๆกันนะครับ เตือนพี่น้องที่เตรียมตัวที่จะรอรับเงินเยียวยา ผ่านโครงการ เราชนะครับท่านต้องระวังหนึ่งสิ่งครับ ตอนนี้มีแล้วมีในระบบโซเชียลแล้ว ระวังอะไรครับ ระวังแอปปลอมครับแอปปลอมนี่แอปที่มีชื่อว่าเราชนะนี่ตอนนี้มีอยู่เกลื่อนกลาดนะ ไม่รู้เป็นแอปเจ้าใดบ้างที่ทำแอปขึ้นมาเสร็จแล้ว เเชิญชวนให้เรา ให้เรากดดาวน์โหลด หรือว่ากดลงทะเบียนผ่านแอปเราชนะนะครับ ซึ่งท่านอย่าหลงไปลงนะครับถ้าท่านหลงไปโหลดมาแล้วก็ลงทะเบียน เราชนะเพื่อหวังจะได้เงิน สามพันห้าร้อย สองเดือนนั้น อาจจะสูญเสียข้อมูลที่สำคัญและเขาอาจจะเอาข้อมูลของท่านไปทำมิดีมิร้ายก็ได้โดยเฉพาะข้อมูลด้านเลขสิบสามหลักข้อมูลเลขบัตรประชาชน ทำนองนี้นะ มันมีความสำคัญถ้าเอาข้อมูลเลขประชาชนกับข้อมูล สิบสามหลักและข้อมูลเบอร์โทรนะถ้าเขามีสามสิ่งนี้นี่ เขาสามารถโจรกรรมเงินของท่านในบัญชีได้นะทุกวันนี้ทางการโจรกรรมทาง ทางออนไลน์เนี่ยมันสามารถ ทำได้สามารถทำให้เงินเราหมดบัญชีได้นะถ้าเราเพียงแต่ ให้สามอย่างนี้กับคนนะหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ นะเบอร์โทรศัพท์สองเลขที่บัญชีธนาคารสามเลขบัตรประชาชนถ้าเขามีถ้าอาชญากรนี่มีสามข้อมูลพร้อมๆกันนี่เขาสามารถ มีวิธีทำจนลักลอบเอาเงินในบัญชีธนาคารของท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า แอป อะไรนะแอปเราชนะนี่ ถ้าอย่าหลงไปกดลงทะเบียนนะกดใส่ข้อมูลเข้าไปนะและอย่าโหลดมาใช้นะครับเพราะกระทรวงการคลังได้บอกว่าแอปทั้งหมดที่มีอยู่ขณะนี้เป็นแอปปลอม ส่วนการลงทะเบียนเราชนะนั้น กระทรวงการคลังยืนยันว่าไม่ได้ลงทางแอปไม่ได้โหลดแอปมา แอปเราชนะนะครับเขาให้ลงทางเว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะเว็บไซต์จะเปิดช่วงสิ้นเดือนหรือใกล้ๆสิ้นเดือนนั่นแหละเดี๋ยววันที่รอฟังข่าวอีกครั้ง เขาจะเปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เสร็จแล้วผู้ที่อยากจะได้เงินเยียวยาไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกรประกอบอาชีพอิสระ ประกอบอาชีพผู้ใช้แรงงานนอกระบบประกันสังคมอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าท่านเป็นกลุ่มที่จะต้องลงทะเบียนจึงเป็นผู้ได้รับเงินนั้นเขาให้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ไม่ใช่ลงทะเบียนทางแอปเราชนะ แอปกับเว็บไซต์คนละอันนะครับเพราะฉะนั้น เตือนไว้นะครับอย่าหลงไปดาวน์โหลดแอปอย่าหลงไปลงข้อมูลเข้าไปในแอปเดี๋ยวท่านจะเสียข้อมูล เลขบัตรประชาชนเลขเบอร์โทรศัพท์ หมายเลขบัญชีถ้าอาชญากรหรือคนร้ายมีข้อมูลสามอย่างนี้สามารถลักลอบเงินสามารถ ขโมยเอาเงินจากบัญชีธนาคารนั้นได้นะมีคนเสียเงินมาเยอะแล้วนะกรณีนี้นะครับก็อย่าไปโหลดแอปเราชนะมารอลงที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม เท่านั้นนะถ้าไม่แน่ใจรอฟังข่าวจากช่องเราเราจะเกาะติดข่าว ที่ถูกต้องว่าลง ทะเบียนที่เว็บยังไงวิธีเข้าเว็บเข้ายังไงเดี๋ยวจะบอกเองครับสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์แต่พี่น้องประชาชน เราจะทำครับ เตือนไว้นะครับอย่าลงไปโหลดแอปและลงทะเบียนผ่านแอปนะครับเพราะว่าเขาให้ลงทางเว็บไซต์และก็รอวันที่เขาเปิดเว็บไซต์และก็รอวันลง อย่างเป็นทางการเท่านั้นครับ สวัสดีครับ